เอาละครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กันกับผมที่ช่อง billvor channel นะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกม SLAM DUNK ที่เพิ่งอัปเดตเสร็จนะครับผมตอนที่ผมเข้าเกมก็เป็นตอนเที่ยงครึ่งนะ เห็นเขาบอกว่าจะเปิดตอนบ่ายโมงแต่ว่าเขาเปิดก่อนนะคุณผู้ชมแต่ว่ารู้สึกว่ากิจกรรมยังไม่เข้านะกิจกรรมที่ได้ตัวใหม่ผมเพิ่งไปเห็นมา เป็นตัวนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นะคุณผู้ชมก็เป็นตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าจะชื่อว่าฮาเซกาวะ คาซุชินะคุณผู้ชม ก็เป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวเราลองดูหน่อยว่ามันเข้ายังเผื่อเข้าแล้วนะ ยังไม่เข้านะถ้ากดรับมันน่าจะเด้งไปที่กิจกรรมให้หรือว่าไปที่สามารถซื้อได้แต่ว่าเหมือนยังไม่เข้าน่าจะเข้าตอนบ่ายโมงนะคุณผู้ชมคลิปที่ผมอัดตอนเที่ยงครึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูตรงพรสวรรค์กันก่อนเลยดีกว่านะคุณผู้ชมรู้สึกว่าตัวนี้จะเด่นเรื่องการบล็อกกับการชูต2แต้มนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดู ulti กันก่อนเลย ulti ของเขาชื่อ Volley Block นะ ก็ฟุบกระโดดตบนะเป็นการกระโดดตบลูกบอลเหมือนกับวอลเล่ตบคล้ายๆกับวอลเล่ก็เลยชื่อว่าวอลเล่บล็อกนะ ก็ใช้อัพแค่3เองคุณผู้ชม เป็น ulti เดี๋ยวเราดู skill ต่อมากันเลยนะคุณผู้ชม skill นี้เลยชื่อ jump shoot สายฟ้านะน่าจะแบบชูตไวดังสายฟ้าโอ้โหอันนี้คือเป็น step คล้ายๆกับโคงโมเลนะแต่ว่าชูตเร็วกว่าโคงโมเลนิดนึง นี่ก็อีก skill หนึ่งชูต เป็นการชูตไวนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นการรับบอลมาแล้วชูตเลย คือแต่ตอนที่รับบอลเราจะสามารถเคลื่อนที่ได้และชูตเลยไม่เหมือนกับโคงจะต้องยืนนิ่งๆนะคุณผู้ชมอันนี้ปัดบล็อก อ๋ออย่างนี้นะก็คือการเรียกว่าอะไรแบบกันไม่ให้บอลมาถึงมือเราไม่เหมือนกับมิยางินะคืออันนั้นจะจับเลยอันนี้คือกันแค่ไม่ให้บอลมาถึงมือเฉยๆก็อัพแค่3เองคุณผู้ชมคือแต่ละอันอ่ะมันอัพน้อยมากคุณผู้ชมลองดู เนี่ยเห็นไหมเอาอันนี้10เฉยคุณผู้ชม อันนี้ใช้แค่5เอง คือเปรียบเทียบกับเซนโดอย่างมิซึอิอย่างเงี้ยใช้10แทบทุกอันเลยนะ เดี๋ยวต่อมาแล้วก็ดูปัดบอลเมื่อกี้เราดูถึงไหนแล้วนะคุณผู้ชม ดูน่าจะดูอันล่างเอ้ยดูอันบนไปยังคุณผู้ชม อ๋ออันนี้ดูไปแล้วเดี๋ยวเราดูอันข้างล่าง นี่นะก็อ๋อเป็นการรบกวนนะอัตราการรบกวนพื้นฐานบวก20นะมันจะเป็นการรบกวนให้ฝั่งนู้นชูตพลาดยังบวกการรบกวนอีก10นะ แล้วก็ระยะบล็อกอีกด้วย ถือว่าดีมากเลยนะตัวนี้แบบการรบกวนได้ดีเอาไว้ป่วนไม่ให้ฝั่งนู้นชูตได้ลงง่ายๆถ้าเรามีเซนเตอร์ดีๆนี่คือดีมากเลยนะพอเราป่วนเสร็จก็ให้เซนเตอร์เรา rebound มาแล้วก็เราก็ทำ2แต้มแบบสบายๆเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราดู skill ต่อมา ถอยหลังรับบอลลองดูซิเป็นยังไง อ๋อคือการรับบอลมาแล้วถอยหลังชูตนะ ฟึบถอยหลังแล้วก็ชูตเป็น back step คุณผู้ชม เดี๋ยวเราดูอีกอันหนึ่ง แล้วมันต่างกันยังไงเริ่มงง อ๋อเพราะว่าไออันบนอะเราต้องยืนอยู่กับอันบนเราขยับได้ เนี่ยเห็นไหมเราเดินไปแล้วก็ขยับมา jump back ได้แต่ว่าถ้าเป็นอันล่างคุณผู้ชม อันล่างอันนี้นะเราจะต้องยืนอยู่กับที่แล้วค่อย jump back อันบนจะขยับได้อันล่างจะขยับไม่ได้เราดูอันนี้ เป็นการบล็อกนะคุณผู้ชมบล็อกสายฟ้านะ เป็นการบล็อกคือแบบบล็อกไวนะน่าจะใช่บล็อกไว เป็นการตบบอลใช้แค่5เองคือมันใช้น้อยมากแต่ละอัน อันนี้ก็อ๋อมันเป็นการเปลี่ยนท่าทางใหม่นะคุณผู้ชมใช้แค่3เองอะ น้อยจริงๆตัวนี้ถ้าจะอัพ 100% น่าจะอัพไวนะแล้วก็มีพวกอันธรรมดาที่แบบเพิ่มความสูงระยะปัดบอลแล้วก็การรบกวนนะ ก็เหมือนตัวทั่วไปที่ จะให้มาอัพนะเดี๋ยวเรามาดู มาเปรียบเทียบของเซนโดดีกว่า ว่า ระหว่างเซนโดกับอันเนี้ยคือแบบว่ามันต่างกันแค่ไหนคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคนะผมตอนนี้เราก็วาร์ปเข้ามาอยู่ในพรสวรรค์ของเซนโดนะผมอย่างที่เห็นผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันอย่าง jelly layup อย่างเงี้ยคือแบบว่าใช้ตั้ง10อันนะถ้าเปรียบเทียบกับนู้นคือใช้แบบน้อยมากอันนี้ก็ใช้10นี่ใช้4แต่ถ้าจะใช้อันนี้มันต้องอัพ10อันมาก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวดู จ่ายบอลสุด สุดสุดสุดเลยสุดสวยนะคุณผู้ชม ก็อันนี้ใช้น้อยอยู่นะถือว่าอันนี้ใช้น้อยใช้แค่2อันเอง แล้วก็อันนี้อ๋อใช้4ก็น้อยอยู่นะแต่พวกแบบที่มันเป็นท่าทางแบบเอาไว้ใช้หลอกล่ออย่างเงี้ยเห็นไหมคือมันใช้ตั้ง10อ่ะคุณผู้ชมมันถ้าจะอัพเซนโดหมดเนี่ยคือแพงมากอ๋ออันนี้น้อย4แต่ว่ากว่าจะอัพไปถึงนี่เปลืองใช้ได้นะ นี่ก็ใช้6ก็ไม่ได้มากนะแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยนะคุณผู้ชม <laughs> ก็ มันก็ถือว่าแพงกว่าตัวนั้นคือตัวนั้นน่าจะอัพไวกว่าถ้าจะอัพนะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะไปอ่านนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ